อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจนะครับ
ของเพื่อนเพื่อน
จ้า
ครับของเพื่อนๆทุกคน
ของเพื่อนๆนะคะ
ขอเพื่อนยูทูบเบอร์ก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่าน
นะครับ ครับขอบคุณมากมากนะ
จ้
จ้า
ครับ ขอบคุณทั่วโลกเลยนะครับ
า อันคลิปนี้
จ้าขอบคุณ
นั่นเอฟซีนะคะ
สวัสดีแค่นี้นะ
เอฟซี
ที่เป็นกำลังใจให้
คะ
ติดตาม
เราเป็น
นะคะ
เป็นกำลัง
กำลัง
ค่ะ
ใจให้ลุงหว่างกกอกนะคะ
ใจให้คนที่ กำลังจะหมดกำลังใจเราเป็นกำลังใจ
จ้า
ทุกคนไม่สิ้นหวังนะคะ
ให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้
ทีแรกนะคะ ลุงลุงก็
เราต้องมีเรา
ท้อถอย
สิ้น
ต้อง
แล้ว
หวังท้อถอยนะคะ แล้วก็ก้าว
อาจจะคิดสั้น
อย่า
เข้ามา
แล้ว
ท้ออย่า
อยู่ตรง
แต่
ถอย
นี้นะคะ เข้ามาอยู่ตรงที่หน้าบ้านลุงพลแล้วได้เข้ามาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ก้าวเข้ามาอยู่ตรงตรง ยูทูบเบอร์แล้ว มี
แล้วก็มีกำลังใจขึ้น
เป็นเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เป็นยังไงลุงลุง
ใช่
ที่
เป็นยังไงลุง
ใช่
จะให้
หว่างความรู้สึกตอนที่แรก
ของลุงว่ะ
ที่ที่จะมาทำ
ตอนที่ยังไม่เข้ามา
ๆตอนที่ยังไม่เข้ามาตอนแรกๆคิดจะเข้ามา
คิดท้อเลยคิดอยากจะถึงคิดสั้นด้วย
โอ้ตอนตอนนั้นน่ะอยู่กับแฟนอยู่นะครับยังอยู่อยู่กับแฟนอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับคิดแต่เรื่องแฟนอย่างเดียวนะครับ
นี่ค่ะขอแค่นี้
อ๋อแล้ว
อ๋อ
ก็
ก็
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
พอดีแฟนจากไปนะครับผมก็ เครียดมากนะครับ
ค่ะนี่ค่ะช่อง
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับ
ช่อง บุญถินและคนตานะคะ
ก็อยากจะมีเพื่อนคุย
ขอบคุณนะคะ
ผมก็เลยคิดเองนะครับ
ถ่ายใหม่
หาทางที่จะเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อืม
จ้า
ก็หาตังค์ซื้อโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
อืม
อืม
สุดยอดเลย
แล้วแล้วแล้วเข้ามาเปิดช่องกับอ่าคนไหนคะใครคะ
สู้มาก
ใครเปิดช่องให้คะ
เปิดช่องให้
ชื่อคุณเอหรือเปล่าครับ
เน่งเน่งบอก
นี่พี่เน่ง
พี่เหน่งค่ะ พี่เหน่ง
เน่งเออ
อ่า พี่เน่งนะคะพี่
อ๋อสวัสดี
น้องเน่งน้อง
เน่งนะคะ
ค่ะยินดี
เน่งน้อง
ค่ะน้อง
อยู่กับ
เน่ง
จำ
เน่ง
ย่าหนิง
ชื่อไม่ได้
มีเดีย
นะคะ
สักทีนะครับ
นี่เรามาดูคุณ
จ้าเน่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เน่ง
ไม่เป็นไร
นะ
จ้า
ท้อแท้
พี่เน่งค่ะ
จ้ะ
จะคิดสั้นมาแล้วนะทีหนึ่ง
แล้วทีนี้แล้วเขาเปิดช่องให้แล้ว
อ้าวอ้าว
แรงบันดลบันดาลใจที่จะเข้ามานี้ยังไงคะดูพวกย่าหรือว่าดูเพื่อนๆอะไรยังไงคะ
รู้สึกเป็นยังไง
ครับก็ดูทุกคนนะครับ ก็เห็นสนุกสนานกันก็ ผมก็คิดอยู่นะครับ ว่า เมื่อไหร่ผมจะได้เข้านะครับ
อืม
อ๋อ
ก็พอมาปรึกษา
พี่เน่ง
ที่ ป้าคำใส
อ๋อป้าคำสายก่อน
บอกว่าต้องหาซื้อโทรศัพท์ดีๆ
อ๋อ
เออ
ผมก็ถามว่าจะซื้อดีแค่ไหน เขาก็บอกว่าสี่พันห้าพันก็ได้
อ่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ผมถามว่าเอาแค่สองพันห้าได้ไหมโอ้ยครับผมไม่ได้ต้องเอาถึงสี่พันห้าพันนะ
ค่ะอืม
ผมก็เลยซื้อนะครับ ก็เก็บตังค์ไว้ไปรับจ้างก่อสร้าง
อ่าฮะ
กับน้องชายนะครับ ก็เก็บตังค์ไว้ก็พอพอดีได้นะครับ
ค่ะ
ก็เอามาซื้อโทรศัพท์ครับ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ลุงหว่างผ่านหรือยังคะ
อันนี้ก็ได้พันพันซับ
พันซับ พันซับนะคะ
กว่าแล้วนะครับ
อ๋อแต่ยังไม่ผ่าน
อ่าก็
ก็
ชั่วโมงเนาะไลฟ์สดยัง
ครับ
ยัง
ไม่ได้
ยังไม่ผ่านชั่วโมงครับ
ก็ก็อ่าอ่าก็ก็ให้ลุงเราพวกเรานะคะยูทูบเบอร์นะคะอยู่ที่บ้านลุงพล
อ๋อ ช่วยดัน
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง
ครับขอบคุณมากนะครับ
ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้แล้วก็ให้
อันนี้
ช่วยดัน
ถึงหมื่น sub นะให้ไลฟ์สด
อ่าให้
ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้แล้วก็มีเอฟซี
นะคะ
ขอบคุณครับ
เข้ามา
เขามาพูดคุย
เข้ามาคุยเข้ามาอะไรก็เราก็ จะดีขึ้นไปเรื่อยๆมันจะไม่เหงา
จะไม่เหงา แล้วก็จะมีเพื่อน
มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็ผมก็
ชีวิตเราไม่สิ้นหวัง
ยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น <laughs> ยัง
จ้า
ค่อยเป็นค่อย
ไม่รู้
ไม่
ไป
โอ้
ไม่สิ้นหวัง
ค่ะค่อยเป็นค่อยไป
หาไปค่ะ
ยเหมือนกันเหมือน
อย่างเอสหอม
จ้าไม่
กัน
ก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
สิ้นหวัง
พวกเราไม่เป็นสัก
ลุงหว่างก็จุด
จ้า
คนนะ
เริ่มต้นนะคะ
ครับ
อย่าโทรนะพวกเราไม่เป็นสักคน
ก็ ค่ะ
อย่างย่าที่อ่านหนังสือไม่ออกนะ
เลย
ครับ
แต่ย่าก็ยัง
ย่า
เจ้ารู้อยู่บอกค่อยน่ะสามเดือนถึงได้ถึงพันซับแดกเดอร์มาดันให้
ได้
ครับ
ใช่
เออไม่ใช่
จ้า
ครับตอนตอนนี้ผมก็
นะ
ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
จ้า
ถ้าไม่รู้ก็
สบายแล้วเนาะ
ก็จะถามทุกคนนะครับ
ค่ะถามได้
จ้า
ถามได้
ถาม
ถาม
ค่ะลุง
ได้
ได้
หว่าง
ค่ะ
ถาม
ถาม
ถามได้
ได้
ได้ ยูทูบเบอร์ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ
ถามได้
ถ้า
ใช่
ลุงหว่างไม่เข้าใจอะไรนะคะ
ครับ
ก็สามารถถามได้นะคะ
คิดว่าทำเพื่อลูก
ใช่
อยู่
อยู่เพื่อลูกลูก
ทำ ทำเพื่อลูกแล้วก็ทำเพื่อครอบครัวตัวเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะเยี่ยมมากค่ะลุงหว่าง
เราต้องมีเราต้องกินเราต้องใช้เราต้อง
มี
มีต่อไปเป็นกำลังใจให้
ใช่แล้ว รุ่งเรืองต่อไปนะ
จ้าย่า
ก็ขอบคุณ
มองไปข้างหน้า
ไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเหมือนย่าก้าวไปเรื่อย
มากๆนะครับขอบคุณทั่วโลกเลยนะครับ
จ้า
ๆย่าไม่เป็นหนังสือแต่เรา
สู้เด้อ
เตอร์ทุกๆคนนะครับ
แต่ย่าสู้ได้เป็น
จ้า
ที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
กำลังใจให้
จ้า
จ้า
เอฟ ซี ด้วยนะคะ เอฟ ซี เขามองอยู่
ค่ะ
นี่ขนาดเนาะ
เด้อ
ครับ เอฟซี
จ้า
ด้วย
ขนาด
ก็วันนี้ก็
นะครับ
คิดว่าเราเป็นโรคเป็นภัยอะไรก็ช่างแต่ถ้ามีกำลังใจ
ขอขอบคุณ
อืม
มันชนะเหมือนแต่กระทั่งโรคนะ
ครับผม
น่า
เออโรค
จ้
ใช่
ภัยที่เรามีเนี่ยความ
า จ้ากาคิด
ความกำลังใจเนี่ยคือชนะได้หมดนะ
กี่นาทีแล้ว ลงได้แล้วเนาะ
ครับแต่ก่อนนี้ก็ผมไม่มีกำลังใจก็ทำอะไรก็เหนื่อยไปหมดนะครับ
ค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมคะ
ทำไม่ได้นะครับ
ตอนนี้มีความหวังแล้วเนาะใช่ไหมคะลุง
ครับตอนนี้ก็มีความหวังนะครับ
อ่า
ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็คลิปนี้ก็จบ
สุดยอด
ก็
เอาเอา
ก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
จบลงแค่นี้ก่อนนะ
โอ
น้านเกินห้าสิบแล้วนะคะนี่
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ จ้าพรุ่งนี้คงจะหก
ครับ
เดี๋ยวมันจะถ่ายคลิป
สิบเนาะ
ใช่แล้ว
ไม่ทัน
เจ็ด
ค่ะ
ย่า
สิบขึ้นไปเรื่อยเนาะ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อาจเดือนหนึ่งคงจะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะว่ากำลังใจก็มาเรื่อยๆแบบนี้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
เข้าไปเอาแล้วบอกผักหวานเจ้า
แม่นเอามา
เหมือนกันนะครับ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั่วโลกเลยนะ
ขึ้นงามเมื่อเลย
เขาแวะ
จ้
ครับ
ถามอยู่
คุณสร้างมันพิษ
า
คน
เออ
อืม
นะครับ
ออกมาพวกเราจะสนุกสนานอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ
นะ
อย่า
นี่ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าอาชีกกอก
ขอบคุณค่ะลุงหว่างนะคะ เป็น
ช่องลุงหว่างกกอกด้วยนะคะ
เอฟซี ฝากด้วยนะคะ
หา
ว่าไหวเท่า
กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงหว่างกกอก
จ้าเดี๋ยว
มีเหิงมีเหิงไหว
ไหวแล้วไหวแล้ว ไหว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 
ขอบ
ไหวไหว
ไอ้ยัง
บางคน
มา
มี
เช้ามา
มาเฮ้ย
ของเล่ามานะไหวมีเหิง
เด้อ ตอนนี้ฝน
มามามา
เมื่อกี้นี่
ตกน้ำ มาบนวดพันเลย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีลุงลุงลุง
ลุงถาก็ให้กำลังใจไปแล้วใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะลุงถา
เราก็ให้กำลังใจเพื่อนเนาะ
ช่องย่าชีกกอกนะ
อ่า
ทุกคน
คะช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอนะคะมาสู่ช่องเอ็มเดอร์สตูดิโอช่องอาย่าชีกกอก
อ่า
ลุงจะว่ายังไงมั่งคะ
นะคะ
ก็บอกว่าอะไรนะลุงมึงให้
บอกบอก เป็นยังไง
ลุง
กำลังใจเมื่อกี้นี่บอกว่า
เด็กชายถาวร
อย่าท้ออย่าถอย
อ่าฮะ
คนเรามันก็ ไม่เป็นอย่างหนึ่งมันก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็
อืม
ใช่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 
แกพูดมันก็ถูกต้อง
จ้า
ว่า
ลุงวางลุงลุงถา
ผู้หญิงจากหรือว่ามันจากก็หลายจาก
ลุงถาก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
หลายอย่าง
เออ จาก
แมน
อืม
จากเมื่อจากตายก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
จากไปทางไอ
ก็จากไปเลย
แบบหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่า เราก็ เกิดมากว่าจะโตก็โอ้ยหมดข้าวหลายกระสอบแล้ว
ใช่
อืม
ฉะนั้น
อย่าไปคิดอันสั้นๆนะคิด
ลุง อ่า
ค่ะ
อนาคตลูกอะไรอะไรต่อมีอะไร
อะฮะ
อืม
เราคิด
เขายิ่งกว่าเราก็เขายังอยู่นำกับได้ยังอยู่ได้
ข้อบวก
อ่า
เนาะ
ใช่แล้ว
เขากว่าเราเรายังยังอยู่ได้
ใช่
พยายามอย่าไปคิดสั้นแล้วก็อย่าอยู่คนเดียว
จ้าอยู่กับ
ค่ะ
มาหาคุยเพื่อนคุยอะไร
เพื่อนๆจ้า
อะฮะ
อืม
มันก็จะได้
ผ่อนคลาย
คนนั้นคุยคนนี้คุยนะ
จ้า
จะได้ผ่อน
สนุกสนานนะ
จ้า
คลายขึ้นเนาะลุงถา
คะก็
จ้า
ผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ
ใช่ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยก็
คิดมาก
ไม่มีเพื่อนคุยแล้วก็ งวกทางนั้นก็ไม่มีใครงวกทางนี้ก็ไม่มีใคร
อา
ค่อยไม่รู้นะเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่
ก็ ไม่รู้ว่าจะถูกภาษาไทยหรือเปล่าอันงวกงวกซ้ายงวกขวานี่
เพิ่งรู้เออถ้ารู้ก็ให้กำลังใจแต่นานแล้วแต่ไม่รู้
ลุงถา
เออ
ลุงถาขอถามลุงถาหน่อย ไปเรียนเจ้ากระโดดเรียน มาซ้อมรำกับเลเลย
โอ้ยคอยลำไม่เป็น
อันเด็กชายอันถาวรนี่โดดเรียนตลอดเลย
ค่อยไม่เคยลำเนาะ
ปหนึ่งก็ไม่จบปหนึ่งก็ไม่จบ
ลำลำร้องเพลงของ
ให้มาลำก็ไม่ลำ
เออ
ให้มาให้มาเป็นผู้จัดการ
สอนเพชร
เจ้าก็ยังรำเนาะวันนั้นก็เห็นเจ้ารำเนาะ
มาดามจำลองกับบ่มา
โอ้ยค่อยบ่เป็นดอก
รำได้
ค่อย
มาดามว่ายังไงไม่นึ่งข้าวบ่เมื่อ
ลำได้ฟ้อนได้นะครับ
ค่อยค่อยเป็นรองดีกว่า
วานนี่ เมื่อวานนี้ไม่นึ่งข้าว
ว่ารำมาแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
รู้สึกดีไหม
ถ้านึ่งก็ไม่ต้องนึ่งบางทีก็เออ
ก็
อ่า
กลัวจะรำไม่สวยนะครับ
เอาฮุบกินใครกินมันเลยวะ
แล้วพอ
<chuckles>
แล้วทำไมเมื่อวานไม่ได้นึ่งข้าว
รำเสร็จแล้วไปนอน หลับสบาย
เอ้า
ทำไมไม่นึ่งข้าว
ก็นึ่งก็บางทีก็ไม่กิน
ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่
ครับก็ไม่คิดเท่าไหร่
ข้าวแรงเนาะ
อา
ครับ
นึ่งไปทำไม
นึ่งแล้วไม่กินข้าวแลง
แล้วเวลาเจ้าว่างๆเจ้าก็มา
เพราะมันสนุกครับ
เพราะว่า
เจ้าออกมาเจ้าก็กราบปู่จุด
ไม่อะไรหรอก
นึ่งไป
ธูป
ไม่นึ่งข้าว
นึ่งมามันก็
กราบปู่แล้วเจ้าก็ถึงไลฟ์เจ้าก็ถึง
ยืดเหมือน อยากติกดิ
หนังสติ๊กเลย
ถ่าย
โอ้
เออ
อา
แล้วก็ทิ้งให้หมาไปติด
ทำให้เจ้ามีอิทธิฤทธิ์มี
เหมือนตังเม
อะไรแบบว่าทำให้เรา
ใช่
ไอ้คน
ใช่ไหมเพราะว่าข้าวเหนียว
สบายใจ อธิษฐานว่าให้ปกครองรักษา
ไอ้ลูกคนนั้นก็ไม่มา
มาดาม
ไม่มา
ให้
บอกว่า
กิน
ผมมีชีวิตใหม่ด้วยอะไรเราก็พูดไปนะ
มามาดามบอกว่ามาดามบอกว่าไม่จ่ายค่าแรงลุงแล้ว
เออ
เพราะลุงไม่นึ่งข้าวเมื่อวาน
ไม่ไม่จ่ายก็ไม่
ใช่เออกราบ
ตัด
เป็นไร
พระพุทธชินราชอะไรเรากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตัดเบี้ยเลี้ยงตัดเบี้ยเลี้ยง
ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร
เลย
หนึ่ง วันเนาะ
อืม
หนึ่ง วันเนาะ
ตัดเบี้ยเลี้ยง
ไม่
ตัดเบี้ยเลี้ยงลุง
ใช่
ไม่จ่ายเลยก็ไม่เป็นไร
ฐานเหรอ
เช่าทูบ
เดี๋ยวเขาหลอยเอา
เช่าทูบเราทำเสร็จเราอธิษฐานแล้วก็กราบ
<chuckles>
ร้อยเอาอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี เข้ามาพูดคุยนะ ทักทายเนี่ยก็เมื่อกี้นะคะ
เออจ้า
นะคะ
พูดคุยทักทายกับ
จ้า
ชัยถาว่าลอยเอา
ลุงถานะคะ
ลอยเอา
นะคะ
ขอบคุณค่ะเอฟ
ลอยเอาถ้าไม่ให้ก็
ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์
หลับแล้วก็ลอยเอา
มัน
นะคะเป็นกำลังใจให้
เนาะ
ธรรมดา
กับเบนซ์นะคะ ขอบคุณค่ะ